อัปเดตความรู้สึกของเขาประจำวันนี้นะคะ เขาเป็นอย่างไรบ้างนะ ไม่ได้คุยกันแล้ว เขายังคิดถึงคุณหรือไม่ แล้วก็ดูว่ามีแนวโน้มที่เขาอ่ะจะติดต่อกลับมาไหมนะคะ นี่เป็นการทำนายโดยรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน ให้เลือกรับแต่พลังงานดีๆนะคะ อะไรที่ไม่ดีก็อย่าไปอินอย่าไปซีเรียสนะคะ ดูดวงเพื่อเป็นแนวทางแล้วก็เป็นกำลังใจให้กัน มาดูซิว่าช่วงนี้เขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ดูเหมือนว่าในฝั่งของเขานะคะ หลังจากที่เขาเลิกลากับคุณไปแล้ว ช่วงนี้เขาค่อนข้างที่จะโฟกัสที่ตัวเองเป็นหลัก โฟกัสในเรื่องของภารกิจหน้าที่การงานนะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามาก็มีบ้าง มีคนเข้ามาคุยบ้าง เนื่องจากตัวเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจในตัวเอง และด้วยหน้าที่การงานของเขาค่อนข้างที่จะโดดเด่นพอสมควรนะคะแต่คนที่เข้ามาเหล่านั้นน่ะก็เป็นได้แค่เหมือนเพื่อนน่ะมาเติมเต็ม นะ มาทำให้เขารู้สึกคลายเบื่อคลายเหงาหรือมีความสุขชั่วครั้งชั่วคราว ลึกๆแล้วอ่ะเขาก็ยังติดที่จะอยู่ใน safe zone ของเขานะคะ คือมองว่าตัวเขายังไม่พร้อมเปิดรับความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ ใครเข้ามาในช่วงนี้ก็คุยๆกันไปก่อนแบบเพื่อน และส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าในฝั่งของเขานะคะ เขาก็ยังไม่ได้ move on จากคุณนะ เขาก็ยังนึกถึงคุณอยู่ ยังคิดถึงคุณ และบางครั้งอ่ะตัวเขาอ่ะเห็นเงียบๆอย่างเงี้ย เข้ามาส่อง เข้ามาติดตามดูชีวิตของคุณนะ ไม่ใช่ว่าจะหายไปเลย ส่องเงียบๆ ส่องแบบไม่ได้ให้คุณรู้ตัว และในช่วงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอ่ะอยู่นิ่งๆ ไม่ได้ทักไปหาเขานะคะ ออกแนวแบบว่าไม่ได้สนใจ ไม่ได้ส่องเขา ไม่ได้วิ่งตาม ไม่ได้ทำอะไร การที่คุณนิ่งอ่ะ มันยิ่งทำให้คุณน่ะดูมีเสน่ห์สำหรับเขา เพราะว่าจริงๆอ่ะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความอีโก้ แล้วก็ชอบอะไรที่เพอร์เฟกต์สมบูรณ์แบบ และเขาก็ชอบความท้าทาย ดังนั้นน่ะการที่คุณเริ่มมารักตัวเองนะคะ เริ่มมาอยู่นิ่งๆ ไม่ได้สนใจเขา มาโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงาน และที่สำคัญนะ ต้องโฟกัสในเรื่องของการดูแลรูปร่างหน้าตานะ ให้ดูดี การแต่งเนื้อแต่งตัว และที่สำคัญอันดับหนึ่งเลย ให้ความสำคัญกับเรื่องงาน แล้วก็การพัฒนาตนเอง เวลาเขามาส่องอ่ะ มันจะยิ่งทำให้เขารู้สึกเสียดายคุณนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกแบบเหมือนคนที่แบบดื้อๆอ่ะ ไม่ยอมอ่ะ อยากจะเอาชนะประมาณนั้น ในขณะเดียวกันนะคะ ถ้าช่วงนี้คุณได้ออกไปใช้ชีวิตสนุกสนาน enjoy กับเพื่อนน่ะ มันจะยิ่งทำให้เขารู้สึกว่า ทำไมคุณดูไม่สนใจเขาเลย ทำไมคุณใช้ชีวิตไปได้ปกติมากนะ แล้วก็โดยรวมไพ่ก็จะสื่อว่าตัวของเขาอ่ะ ยังไม่ได้ move on จากคุณ ยังคิดถึงคุณ แล้วก็ยังติดตามดูความเคลื่อนไหวของคุณอยู่ตลอดเวลา ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ แนวโน้มนะคะว่าการติดต่อนะ มีแนวโน้มที่เขาคนนี้จะมีการติดต่อสื่อสารมาที่คุณหรือไม่ จริงๆดวงชะตาคุณกับเขามันยังตัดกันไม่ขาดนะเนี่ย มันยังมีโอกาสที่จะวนเวียนกลับมานะ อืม ชัดเจนมากนะคะ เพราะว่าไพ่ใบแรกเป็นไพ่ในเรื่องของโชคชะตา คนเรานะคะ โชคชะตามันมีขึ้นมีลง โชคชะตามีการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นน่ะในช่วงจังหวะชีวิตช่วงนี้มันเป็นช่วงที่คุณกับเขาต้องแยกย้ายกันไป เมื่อถึงวันหนึ่งนะคะ จังหวะเวลาที่เหมาะสม โชคชะตามีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่ง เขาคนนี้จะมีการวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ การวนเวียนกลับมามีแนวโน้มของการมาติดต่อพูดคุยกัน เพื่อแก้ไขปัญหาเก่าๆที่ทำให้คุณกับเขาต้องจบกันไป และถ้าเกิดว่าการพูดคุยการตกลงกันทำความเข้าใจกันครั้งนี้ ตกลงกันได้หาข้อสรุปได้อะมีโอกาสที่จะกลับมาซ่อมแซมแก้ไขความสัมพันธ์เก่าๆให้มันเดินหน้าให้มันพัฒนาต่อยอดไปได้นะคะ ก็ใช้คำว่ามีโอกาส มีโอกาสที่ดวงชะตาของคุณกับเขาจะต้องวนเวียนกลับมา เนื่องจากว่าโชคชะตาระหว่างคุณกับเขามันยังจบไม่จริง มันยังตัดไม่ขาดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ และแนวโน้มอย่างที่บอกว่าไพ่สามเหลี่ยมเป็นไพ่ที่แบบเหมือนมาปรึกษาหารือกันพูดคุยกันเพื่อซ่อมแซมเพื่อแก้ไข แล้วก็เพื่อจะต่อเติมความสัมพันธ์นี้ให้มันเดินหน้าต่อไปได้นะคะ เปิดไพ่เพิ่มนะ ในช่วงนี้เขาดูนิ่งขึ้น เขาดูใจเย็นขึ้นนะคะ หลังจากที่เขาได้ไปนิ่งคิดและทบทวนนะ ทำให้เขาเริ่มที่จะใจเย็นลง แล้วก็เขาเริ่มมองเห็นความผิดของเขา แล้วก็มีความสำนึกผิดด้วยนะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าคนคนนี้คิดได้แล้ว ตื่นรู้แล้ว แล้วก็เริ่มที่จะสำนึกผิด บางคนนี่ถึงขั้นว่าอยากจะมาขอโทษคุณนะคะ อยากจะมาขอโทษในสิ่งที่เขาเคยทำไม่ดีกับคุณนะคะ แต่ถ้าเขาอ่ะไม่ได้ทำอะไรผิดต่อคุณนะ มันก็เป็นความรู้สึกที่แบบเหมือนเขาคิดได้อ่ะ คิดได้ว่าอะไรที่สำคัญสำหรับเขาจริงๆนะคะ อืม มาดูกันต่อนะ ก่อนหน้านั้นน่ะเขาอาจจะเหมือนมีการพูดจาอะไรกับคุณที่รุนแรงเกินไปนะคะ แล้วก็ออกแนวแบบว่าเหมือนเอาความคิดของตัวเองเป็นที่ตั้ง แต่พอตอนเนี้ยเขาใจเย็นลงอ่ะ จากที่เขาแข็งๆในตอนแรก ตอนนี้เริ่มอ่อนลงแล้วนะ แล้วก็เริ่มกลับมาเห็นคุณค่าของคุณนะ เป็นพลังงานที่แบบเหมือน ถ้าเกิดว่าไม่ได้เกิดปัญหาขึ้น ไม่ได้มีระยะห่างเกิดขึ้น ก็จะไม่รู้ใจตัวเองนะ ตอนนี้เขาเริ่ม เริ่มคิดได้อะนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อสิว่าในการคิดได้ของเขาเนี่ย โอเค แน่นอนว่ามันจะมีการวนเวียนกลับมา ขอดูซิว่าถ้าเรากับเขานะคะ ได้กลับมาพูดคุยกัน ในครั้งเนี้ย ความสัมพันธ์น่ะมีแนวโน้มจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมไหม เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่เขาอยากที่จะกลับมาเติมเต็มให้กับคุณ อยากที่จะกลับมาทำหน้าที่แฟนที่ดีนะคะ ให้สมกับที่เขาอะเคยละเลยคุณนะคะ ครั้งนี้นะคะ เขาอยากจะปล่อยจอยให้ความรู้สึกของเขาอะ เหมือนอะไรที่เขาเคยกดทับไว้น่ะ อะไรที่เขาเคยแบบว่าดูซีเรียสดูจริงจังเกินไปอะนะคะ ดูคิดเยอะเกินไปนะ มีไพ่ของความซีเรียสจริงจังและคิดเยอะ ครั้งนี้เขาจะปล่อยจอยนะ ปล่อยให้ความรู้สึกของเขาอะมันลื่นไหลไปนะ เพราะบางคนเขาก็อาจจะคิดเยอะคิดมากจนเกินไป บางเรื่องมันไม่ได้เป็นเรื่องเขาก็เอามาเป็นประเด็นนะคะ อืม มันมีข้อความมากมายอะที่อยู่ในใจของเขาที่เขายังไม่ได้พูดออกมานะคะ เขาอยากจะพูดในสิ่งที่เขาเก็บไว้ อะ อะไรที่เขาเก็บไว้ในใจขอดูซิ จริงๆ เขาก็มีความคลั่งรักในตัวคุณเหมือนกันนะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อใจเขามากนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณกับเขาเคย สิบแปด บวกกันนะ เขาก็ยังคิดถึงเรื่อง สิบแปด บวก แล้วก็ยังคิดถึงเหตุการณ์วันนั้น แล้วก็ยังอยากที่จะกลับมาทำต่อเนื่อง เหมือนเป็นความรู้สึกที่เขาหลงใหล แล้วก็เสพติดในตัวคุณ แต่ถ้าในกรณีที่คุณกับเขาไม่ได้ยังไม่ได้ สิบแปด บวกนะ มันก็จะเป็นในรูปแบบที่ว่าเหมือนเขาอะยังลืมคุณไม่ได้ คุณยังมีเสน่ห์ต่อใจเขา จริงๆไพ่ใบนี้มองว่ามันมีในเรื่องของคุณกับเขายังมีในเรื่องของบุญกรรมสัมพันธ์กันนะคะ บางคู่เนี่ยมีในเรื่องเวรกรรม บางคู่เนี่ยมีในเรื่องบุญนะคะ แต่ใดๆก็แล้วแต่พอไพ่เดวิลขึ้นมาหมอมองว่าเขารู้สึกว่าเขายังตัดใจจากคุณไม่ได้ คุณมีเสน่ห์อะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่ามันทำให้เขายังอยากที่จะกลับมาหาคุณนะคะ ทีนี้ขอสรุปสามใบโอเค ความสัมพันธ์นี้มองว่ามันยังมีโอกาสที่จะได้กลับมาเริ่มต้น กลับมาชัดเจน ที่ผ่านมามันเป็น เป็นแค่การพักนะคะ พักในช่วงที่ความสัมพันธ์มีปัญหา แต่ท้ายที่สุดแล้วอ่ะ ดวงชะตาของคุณกับเขา มันยังมีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาติดต่อพูดคุยกัน และการติดต่อกลับมาครั้งนี้นะคะ มองว่าความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะขับเคลื่อนไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิมนะคะ โดยรวมก็จะประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ